ไปชมการมิกปูนครับ ทำไมต้องมิกปูน นะครับโหลดออกมาจากแท่นปูนนะครับจาก โม่ปูนเนี่ยก็จะโหลดมาใน แบบข้นแบบเหนียวนะครับ พอมาถึงหน้างานจริงเนี่ยช่างก็จะสั่ง ว่าเอาแบบเหลว แบบเหนียว ถ้าแบบเหนียวก็เติมน้ำนิดหน่อย แต่ถ้าเอาแบบข้นก็ เอาแบบเหลวก็ต้องมาเติมน้ำมาเพิ่มน้ำแล้วก็จะ ปั่น มิกเข้าไปผสมเข้าไปให้มันเข้ากันใหม่ ให้มันเหลวให้มันเทง่ายปาดง่ายสำหรับช่างปูน นายช่างเขาก็จะสั่งครับ อันนี้ ตอนนี้เขาต้องการ เหลวแล้วก็มามิกใหม่ผสมน้ำเข้าไปอีกเพิ่มน้ำเข้าไปอีก นี่ครับคือการมิกปูน สังเกตตัวเกลียวก็จะหมุนไปเรื่อยครับตัวเกลียว ไฟเกลียวก็หมุนเรื่อยๆปูนก็จะไหลลงมาแล้วก็ฉีดน้ำใส่ จนกว่าจะพอ ตามที่ช่างเขาต้องการ นะครับ ปูนในโม่ก็จะหมุนมาลักษณะนี้ ไหลลงแล้วก็ฉีดน้ำเข้าไป ผสมน้ำเข้าไป นะครับเป็นภายในโม่ ขณะที่มีปูน นี่คือการมิกปูน ถ้าถูกใจ ก็อย่าลืมครับกดติดตามช่องร้อยโค้งลูกภูพาน เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ นี่ครับภายในโม่ปูนจะเป็นแบบนี้ ก็นำ การมิกปูน วิดีโอการมิกปูนนะครับมาให้ ทุกท่านได้ดูได้ชมว่ามันเป็นยังไงภายในโม่ปูน นะครับ มันจะหมุนตามเกลียวมันมาเลย แล้วก็ใส่น้ำไปจนกว่าจะพอ น้ำที่บรรทุกมาด้วยนะครับ ที่อัดมา200 ลิตร เราก็ต้องดูด้วยนะครับ ถ้าใส่ แต่อย่าลืมปิดน้ำนะถ้าลืมปิดน้ำก็โอ้เหลวกันพอดีครับใช้ไม่ได้เลย ต้องใส่ให้พอดี ใกล้ได้ที่แล้วครับเนี่ย ใกล้ได้ที่แล้ว ถ้าเหลวกว่านี้ใกล้ได้ที่แล้ว เสียงข้างในเนี่ย ปูนมันผสม ตามเกลียวที่บิด อันนี้ผมหมุนช้านะครับไม่ได้หมุนเร็ว ช้าเพื่อจะให้เห็นชัดๆ ถ้าหมุนเร็วมันก็จะหมุนเร็วกว่านี้ครับปูนก็จะมิกได้เร็ว อันนี้หมุนช้าๆจะได้เห็นชัดๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าถูกใจคลิปนี้ ครับก็เป็นคลิปรีวิวการมิกปูน ผสมปูนในถังนะครับผสมน้ำใส่ปูน ขอบคุณที่ติดตามครับผม ลูกพี่ ขอโทษครับเดี๋ยวฉีดน้ำใส่หางเนี่ย ครับผม ใกล้จะได้ที่แล้ว เดี๋ยวต้องเร่งเครื่องหน่อยครับ นี่ก็เป็นคันเร่งพิเศษ ใช้กระตุกเอาครับ โม่ก็จะปั่นเร็วขึ้น
เอาปาดแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยเด้อลูกพี่
ลื่นปืดโอเคลื่นปืดได้เลย ครับนายช่างก็มาสั่งแล้วเอาแบบลื่นปืดลื่นปืด แต่อย่าลืมปิดวาล์วน้ำเด้อ เอาน่าจะโอเคแล้วล่ะ ก็ปิดวาล์ว น้ำก็ปล่อยให้มันมิกไปสักพักหนึ่ง อันนี้ก็คือ ลมนะครับ ปล่อยจากถังลมขึ้นไปดันน้ำในแท้ง ดันน้ำในถัง ให้ขึ้นไปที่โม่ เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ด นิดนึง ไปให้มิกนิดนึง เอาแบบไหนนะเมื่อกี้ เอาแบบ
เอาลื่นปืดลื่นปืดเลย
ลื่นปืดลื่นปืด <laughs> โอเค ลื่นปืดครับ